ศาสนากาเป็นศาสนาฮินดูพระราชาฮินดูก็ จะมาทำลายพุทธศาสนา อ่าเข้ามาแล้วก็ไป ไป เห็นต้นโพก็ให้เขาตัดต้นโพแล้วก็เผาทิ้งครับเผาทิ้ง ต้นโพก็ตายอีกตายอีกอ่านี่ต้นที่สองครับ เสร็จแล้วก็ ไปเห็นหลวงพ่อพุทธอ่าพุทธเมตตา ก็จะทำลายแต่ก็ทำลายไม่ได้ก็ไม่กล้าทำลาย สั่งให้อามาตย์ไปทำแต่อามาตย์ก็ไม่ได้ไม่ได้ทำ เพราะว่ากลัวกลัวกลัวถูกอ่าเป็นบาปเป็นกรรมก็เลยไม่กล้าทำเสร็จแล้วก็เลยทำให้อ่า พระเจ้า วรณปุรมาซึ่งเป็นกษัตริย์ชาวพุทธก็เลย ได้ทำเหมือนพระเจ้าโศกมหาราชเอาน้ำนมมาใส่ ต้นโพนี้ต้องกินน้ำต้องต้องนั้นดื่มน้ำนมนะครับ น้ำนมปกติเขาจะให้เขาให้น้ำนมมาใส่แต่ว่าใส่เกินอ่ะ เขาก็เลยเอาอันนั้นลัดไว้ไม่ใส่มันเยอะเกิน ต่างคนก็อยากจะได้บุญต่างคนมันก็เลยมันเยอะเกินนะ นี่หลังถ้าใครอยากได้ใบโพธิ์นี่ครับหลังจากอ่ายี่สิบ ยี่สิบมีนาท่านก็สอบมาใส่เลย มันจะหล่นบัดลบหมดเลยฮะหมดเลย หลังยี่สิบยี่สิบมีนาครับอืม หลังนั้น ก็ ต้นโพก็งอกขึ้นมาอีกครับ งอกอีกต้นที่สองส่วนต้นที่สามนี่ได้ ได้พันกว่าปีนะครับก็ มันล้มลงไปล้มไป แล้วก็ปีพศสองพันสี่ร้อย สองพันสี่ร้อยสามสิบ ยี่สิบ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ท่านเซอร์คันนิงแฮมก็มาครับก็มาก็เห็นว่า ต้นโพมัน มันมันล้มลงแล้วก็มีมีหน่อน้อยอยู่สองหน่อ ก็จึงแยก แยก หน่อหนึ่งเอาไว้ที่เดิม หน่อหนึ่งเอาไว้ตรงข้างๆนะครับต้นโพดังนั้นต้นโพต้นนี้ก็จึง อ่าเป็นคู่กันคู่กัน แล้วมีอายุ หนึ่งร้อยสามสิบแปดปี ก็คือสองสี่สองสามนะฮะประมาณนี้นะสามร้อยสามสิบแปดปีต้นปัจจุบันเนี่ยฮะ ฉะนั้นต้นต้นโพที่อยู่เขาคุมไว้นั่นก็อีต้นข้างๆนั่นนะ ก็อายุเท่ากัน นั่นก็เป็นลักษณะของต้นโพที่ มีมาประวัติมาแล้วก็ พุทธศาสนาก็เจริญ เจริญมายาวนานนะครับแล้วก็ ต่อมาก็ มันก็มีภัยมีภัย ภัยในยุคของ มันจะหนักก็ช่วง สองพัน สองพัน แต่ว่าพอมันมันล่มสลายนี่ตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย แต่ความจริง หนึ่งพันแปดร้อย นี่ก็อยู่สุโขทัยแล้วก็เจริญนะ เจริญนะ เราก็ได้อาศัยพุทธศาสนา เข้าไปประเทศไทยนี่ก็สมัยพระเจ้าโสมมหาราชก็ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสาม สองร้อยสามสิบห้าปีก็ทำสังคายนา ก็ไปถึงเมืองไทยไม่เกิน สองพัน ไม่เกินสองร้อยสี่สิบมันไม่เกินนี้ไม่เกินนี้ หรือว่าถ้าไป เพราะว่ามัน มันก็จะลงเรือลงเรือสมัยก่อนก็ไม่มีเครื่องบินเหมือนสมัยนี้ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่า พระพุทธศาสนาเราหรือว่าประเทศไทยเราก็ เป็นเมืองประเทศที่ ได้รับอานิสงส์ ในส่วนนี้นะครับ แม้แต่ ประเทศอื่นเขาถูกเป็นเมืองขึ้นอังกฤษบ้าง ฝรั่งเศสบ้างแม้แต่ลาวแม้แต่ อินเดียแม้แต่พม่า เขาก็ยังตกเป็นนั่นแต่ว่าเราก็ ไม่ไม่ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศใดประเทศใดนะครับแล้วก็ ที่รอห้าท่านก็ เป็นผู้มีความมีเขาเรียกว่า มีปีปัญญาเยอะปีชาเยอะก็ได้ เอาเงินถุงแดงเอาอะไรไปตอนนั้นไป เสียแบบให้ฝรั่งเศสไปเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ การแลกเปลี่ยนสละสละบางส่วนเพื่อจะให้อยู่ในบางส่วนก็คือว่าเก่งแล้วก็ เอาเงินไป ไปซื้อทองเก็บของในคลังของเขาก็เลยทำให้ประเทศไทยเรา เงินไม่ตกครับไม่ตกเพราะว่ามันมีมีทองรับประกันตั้งแต่สมัยรอสี่รอห้ามารอห้าท่านเก่ง ในการค้าขาย ดังนั้นเราก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญได้มาเกิดประเทศที่ ผู้มีบุญได้สร้างบุญสร้างกุศลแต่ว่าเราก็ อย่าประมาทนะครับเราก็ทำเพิ่มพูนบุญกุศลให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อรักษารักษา ความมาตรฐานของ ของบุญของเรานั่นแหละครับใครเกิดมาชาติหน้าก็ มีรูปตาหน้าตาสวยก็มันก็อยู่ที่เรารักษาศีลใครมีอยู่มีกินมีเงินเยอะก็มันก็อยู่ที่ทานนะครับส่วนใครที่มีสติปัญญาก็อยู่ที่เรา ได้ วิเคราะห์พิจารณาหรือว่าได้